ครับ สวัสดีครับพี่น้องมิตรสหายสายเขียวหัวใจเดียวกันทุกท่านสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ มื้อนี้ช่วงรายการคนตื่นป่า พาพี่น้องมาอยู่นำป่านำดงนำป่าหกป่าเหือคือเก่าล่ะครับผม เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งหยังเนาะครับเนาะ คันแม่นเป็นไปได้ คันแม่นมันเป็นไปได้นะครับ มื้อนี้ผมรวยแล้วเนี่ย จะเก็บเห็ดขาย <laughs> เห็ดในที่นี้ก็คือเห็ดที่เกิดอยู่ใต้ฮ่มนะครับ ใต้ฮ่มต้นแคนนะครับ หรือว่าต้นตะเคียนนะครับ นี่ครับ เต็มเลยนะครับ บ่ฮู้ว่าเห็ดหยังเด้อพี่น้องเด้อ แต่เฮาฮู้แต่ว่ามันกินบ่ได้ครับ กินแล้วรวมญาติครับว่าซั่น หลายแฮงครับพี่น้อง นี่ครับ ตะเคียนแถวนี้ทุกต้นแล้วครับ บ่ต่ำกว่า 100 ดอกเด้อผมว่า แต่ละเหง้า ต้นตะเคียนนะครับเนาะ หรือว่ากกแคน เห็ดนี่สวยงามคือกันนะครับนี่ รสชาติหอมๆ คือเห็ดกระด้างครับ แต่บ่แม่นนะครับ มันกินบ่ได้ ตามที่ผู้เฒ่าผู้โอเพิ่นเคยพาว่าพากินนะ นี่ครับ เป็นเห็ดที่เกิดใต้ต้นตะเคียนหรือต้นแคนนะครับ อายุ 4 ปีเขานะครับเนาะ 4 ปีเขาผ่านไป มาเกี่ยวหญ้าคือเก่าครับพี่น้อง เอาไผ่มาปลูกพร้อม เอากกไม้มาปลูกพร้อมนะครับ ปลูกเสริมหม่องใดมันตายนะครับเนาะ หม่องใดมันตุ้ยไปแล้วก็ปลูกใหม่ จักเพิ่นสิกำจัดคำเพียง <laughs> เป็นระเบียบของครีเอเตอร์นะครับ เว้าให้คำสุภาพ คำมาตรฐานเพิ่น ที่มันตุ้ยนะครับ ที่มันตุ้ยมันก็ปลูกใหม่ เอา บางคนก็บ่เข้าใจนะ คำว่าตุ้ย เว้าเฮ็ดหยัง ผมก็ทีแรกก็บ่เข้าใจกันนะครับ มาเว้าเรื่องเห็ดนะครับ ถ้ามันเกิดว่าเป็นเห็ดกินได้ หรือว่าเห็ดที่เกิดในใต้ฮ่มไม้นี่ ผมก็อาจสิมาบ่ทันเขาเจ้านะครับ เพราะเขาเจ้ามาหาซุมื้อซุมื้อนะครับ เห็นฮอยเขามาหารถเป็นแหลกๆ ฮอยแหลก ฮอยรถนะครับ เป็นฮอยมาหานะครับ หาเห็ด นี่ครับ ตัวนี้ดอกใหญ่แฮง อุ้ย นี่เป็นตาแซ่บเด้อพี่น้องผมว่า อยู่ใต้ฮ่มยางนาครับตัวนี้ มาหานี่หม่องรถผมจอดนี่ครับ เพิ่นมาถางเซาฮ่มนะครับ มาหาเห็ด ถางต้นไม้ออก ถางป่าอันต้นสาบเสือ ต้นโกงกางออกนะครับเนาะ เพิ่นเซาฮ่ม เซาฮ่มเซาฝน ฮอยเป็นแหลกๆครับ แต่เขาได้เห็ดหยังนี่บ่ฮู้นะครับ แต่เห็ดนี่เขาก็กินบ่ได้ เขาเลยบ่เก็บไปมั้งผมว่า มันเป็นความสุขของคนปลูกป่านะครับเนาะ เห็ดบางชนิดเฮาก็บ่ฮู้จัก กินบ่ได้ก็อย่ากินมัน ถ้าเกิดเป็นเห็ดกินได้ผมก็สิทันเขาบ่ บางทีผมอาจสิมานอนเฝ้านะครับ ที่เห็ดกินได้ ก็เป็นการปลูกป่าไว้ 4 ปีเข้าไปนะครับผม มื้อนี้มาปลูกต้นไม้ครับ ปลูกไม้เสริมแล้วก็มาเกี่ยวหญ้าให้งัว มาปลูกไผ่นะครับ